ไปไปเมื่อเมื่อมาเดี๋ยว เดี๋ยวอย่างง่วงโดดใส่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทักทายสบายดี เอฟ ซี สู่คู่สู่คนเนาะ ตอนนี้กำลังสิพากันไปเอางัวเนาะพี่น้อง เอางัวมาเตรียมงานบุญบ้านนะพี่น้องเนาะ จับจ่อหม้อเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยบุญบ้าน บ้านหน้าในเนาะ มาที่หาพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยู่ไกลก็มาเด่นเด้อพี่น้องเนาะ มาเด่นได้พี่น้องที่หาเนาะเพื่อนก็เห็นนี่แหละเนาะแคมทางพี่น้อง ไปซื้องัวมาปั่นพูดพี่น้องบ่ได้เอามาเฮ็ดผู้เดียวหรอกเนาะ ก็คือหกเจ็ดคนเจ็ดแปดคน
เอาไปแข่งแดดนำแน่
ต่องัวตัวหนึ่งเนาะเพราะว่างานบุญก็ โอ้ยลงงัวหลายโตเติบได้พี่น้องพอบาทหนึ่งก็มีได้หลังคาเรือนเนาะ ก็คือทีมงานพวกข้อยนี่เอาหกเจ็ดคนเนาะตัวหนึ่ง ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันว่างัวสิโตใหญ่ส่ำใดแล้วก็สิราคาเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ
อุ้มลงเลย
บ้านที่เราสิไปเอานี่ก็ไกลเติบเนาะพี่น้องประมาณเป็นสิบกว่ากิโลพู้นจักเนาะ แต่ว่าก็ยังดีเราใช้รถไถซิ่งเราเนาะพี่น้องมื้อนี้ ใช้สายเดี่ยวไปพี่น้องเนาะ
นั่งไปที่ประธานเนาะ โอ้ตายแล้ว ในรถมันนิ่มเนาะ
ฮะ โอ้ เอาฮอดบ้านแกงหวดเนาะพี่น้อง ว่าง้ออยู่บ้านแกงหวด ทางคอนกรีตได้ทางบ้านเขาเนาะ โอ้ยมันตัวนี้วะครับตอนนี้มาหอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ไปใส่คนที่โดด
พอดีอยู่บ้านนาทึนพี่น้องเอ้ย บ่แม่นอยู่บ้านเก่งหวนเนาะบ้านนาทึน
ใจเดี๋ยวคนมา
เออนั่นแหละ
พี่น้องเนาะ
เด้ หัวเนาะ
ตัวเก่าละ
ตัวลำนั่นแหละพี่น้อง เนาะ
ไปสนใจมาอะไร เจ็ดล้านว่าสิไปเอาแท่นตัวนั้นแหละตัวนี้มานี้เราบ่ขายแต่เราสิเอาไปเฮ็ดเองเรา
ตัวลำตัวลำ
เกี่ยวเขานี่เป็น
สิมาเอา
โอ้เอื้อยมาฮอดแล้วนี่
น้ำพันไปกินหนากินน้ำลูก เฮ้ยขึ้นขึ้นด้วย
ขึ้นขึ้นลูกขึ้น
ไปกินหนาคนกินหนาคนลูก
ขึ้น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 บินขึ้นเลยนะขอเออ
ฮัลโหล
ไอ้ลูกขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้โอ้
คอยไปงานไปกินไปงานไปงานไป
โอ้
เออโอ้ย โดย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 
นี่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 อย่าติ้งอย่าติ้ง
อย่าติ้งอย่าติ้งลูกอย่าติ้ง อย่าเลยอย่าโดดได้เลย
อย่าโดดได้
งัวตัวนี้ซื้อราคาแปด แปดล้านกีบเนาะพี่น้อง อันตีเป็นเงินบาทกับประมาณ หมื่นกว่าบาทเนาะหมื่นสามประมาณหมื่นสามพี่น้อง หนึ่งหมื่นสามพันบาทพี่น้อง ตีเป็นเงินเหรียญก็ ประมาณ สี่ร้อยเนาะ ประมาณสามร้อยปลายนะสามร้อยเจ็ดแปดสิบเหรียญพี่น้องเนาะ ประมาณนี้แหละ
เลี้ยงไว้
ถือหรือแพงพี่น้อง
เก่งแล้วไหวมันมันติง
หรือว่าหรือว่าสิมาไกลๆก็กัน
เฮ้ยใส่สองเบื้องได้บ่
เออหรือว่าสิไปมาจำๆก็ เนาะ
โอ้ได้แล้ว บ่จำถือมันบ่มีหมองมัดได้นี่ทำนี่
บ่
ได้แล้วได้แล้วมันแล้ว เอาทำนี่แหละ
เอาดึงลงอีกเป็นไง
จะได้ชินังได้เนาะ
สองเบื้องบ่ เออสองเบื้องสองเบื้อง
เออ
บ่ปลอดภัย
จะได้ชินัง
เหี้ยมาเอากล้วยข่อยไปกาย
เฮ็ดจังได๋
บ่คู่อยู่นี่
หูอยู่
หากแต่ก็บ่ค่อยที่ทางลักที่เปิด โอ้ยรอตอนเพิ่นบ่หายเหี้ยเพิ่นเพิ่นหายจ้ะ
ไปมาเงินไปโอ้ยพวกเขาไก่ซะ
เพิ่นดูเนาะ เลี้ยงก็บ่ไหวแล้วได้โตข่อยเมื่อย
โอ้ยงัวเถิกเลย สำเลียง
กินยาสามสี่มื้อนี่ได้ข่อย แต่กินแต่เพื่องมื้อเทื่อก็หมอท็อปมาก็น้ำจังได้กินบ่ได้กิน
โอ้ยเนาะว่าเด็กหน่อยเขาเฮ้ย มันเฝ้าเมื่อไปหลินมันก็บ่ได้ โอ้ โอ้ยลูกสาวมามันออกมานะ
จักบ่นอกจากเที่ยนำบ่เพียนเนาะ
โอ้แต่ข้าเป็นเป็นบ่าว สาวนี่
สำบาทเพิ่น
อันนี้ก็อ้ายอันนั้นเป็นหัวหน้าห้องหมอหน่อยอยู่อยู่หนองหิน
โอ้
นางก็ซ้อนนำกันนี่
สาวมันถึงแท้เป็นมากมากบ่เดียว
ข้าวคนเด้งบ่
ข้าว
เข้ากันแล้วนี่ก็มาเล่นไปสิแหล
ข้าวคนเด้งเนาะ
แต่ข้าวแต่มีอะไรแกงหัวนะ
ะ
ใต้ห้อยเด้เป็นอาจารย์มีคลิปอยู่โอ้ยประหยัดเพิ่นหาตีประกอบเอกสารนี่
อืม นี่ ถ่ายวิดีโอไว้เรียบร้อยโอ้ยสิยะนี่ยัง ดิ
บ่ได้ล้างหรอกเนาะ
เออ
เสียเพิ่นมาซื้องัว
แต่บ่เสียสิ
เสีย
<laughs> เปลี่ยนอาชีพไปดิ
หัว
เสียวันนั้นใน
เรียกว่าถ่ายวิดีโอเฮ็ดแบบว่าเอาลูกนั่นน่ะเด้อ
มื้อนี้วันเสาร์บ่ได้ไปบ่ได้ไปบ่ได้ไปสอนนี่
หาสิหัว
หาอาชีพเสริม
หาอะไรพิเศษเนาะ
บุญบ้านเด้อบุญบ้านเด้อเจ้าของงัวเด้อพอดีเด้อ
ราคาก็แปดล้านกีบเนาะพี่น้อง
ส่วนทีมงาน
ตีเป็นเงินบาทก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
ส่วนผู้สอน
ตีเป็นเงินเหรียญก็ประมาณสี่ร้อยนะพี่น้องไล่สูงใส่ซะเอาสี่ร้อยเหรียญเนาะ
ป้าบ่ได้ยินเคยได้ยินเสียงรถในบ้านบ่มีนะเสียงรถแนวนี้
แต่เดี๋ยวแต่มันซั่นไปตอน
โอ้มีคันเดียว
<laughs> ค่าเขาเล็กน้อยแล่นน้ำกดอยู่
บ่มาใส่รถเอาเพียนเลย แม่นอีหลี
เดี๋ยวหน่อยโอ้ยเซลเซลใส่ท่อรถ
ได้ยินเสียงท่อมันหรอกว่ารถแถวบ้านบ่มีรถเสียงท่อหลังไหนจักเทื่อ
ฮะ
รถแปลกๆคือมาแต่หม่องอื่นแท้ๆ
รถ พอรถแปลกอยู่
เขากินน้ำตั้งแต่ผมแต่เก้าโมงสิบโมง
ไปไปเมื่อเมื่อมาเนี่ย เดี๋ยวอย่างง่วงโดดใส่
ก็กล้านั่ง
เอออยากมันยังเนาะ
จำเป็นนะแต่ยืดทั้งหนาวนะ
เข้าเลยเนาะ อยากเรียนเสร็จแล้วเนาะ
ประมาณโคตรน่าขึ้นร้อยครับ
ปวดบ่
ยามแรกนี่มันก็เป็นตำรวจอยู่เนาะมันมาหอนอะไรเนาะ มันพางดีแนวนี้
โอ้สบาย ได้ แล้วก็หอเดินสี่เดียว
ตอนนี้มาฮอดบ้านเนาะพี่น้องถือว่าไวหลายเติบ บ่ค่ำพอดีบ่ค่ำเนาะ หลายกิโลเติบอยู่ไปกะ เป็นสิบปูดัก ประมาณสิบกิโล
เอาดอกมันจะได้
นี่แหละ สิเฮ็ดบุญบ้านพี่น้องเอ้ยที่หาเนาะ
บอยมันใหญ่กว่ามันเลยเท่าหู
เอามาปั่นพูดเนาะ
คนละปี
ปั่นพูด หกเจ็ดคนนี่แหละพี่น้องเอาเนาะตอนนี้งัวราคาแปดล้านเนาะ แปดล้านก็ประมาณ คือว่าน่ะหมื่นปลายเนาะหมื่นสาม
ใหญ่กว่าไปไกลก็มาเบิ่งมาเทียบเทียบกันดีๆใหญ่กว่าไปไกล
ตากแดดได้จัง
บ่กล้าครึ่งใส่สนะ
คน คนเพื่อนลายแต่ว่า
ที่ตาแวจังเลยนั่นน่ะมันมันโซ่ มันขี่นี่มันกดนี่บ่ได้ว่ะ
เด็กจะสู้รูปนะ รูปนี่บ่ ผู้รูปก็รูปผู้เดียวเลย ซื้อหัวมาทีมซื่อๆ
ไป ไปเป็นพวง
คอยบอกได้ยักสิไปซื้อมาไกลกลัวเลยนะ
โมเมนบ่ยาแล้วแท่งให้กินตาถือปุ้ย
ตัวแล้ว
โอ้ยมันจ่อยเว้ย
ลึงไปเลยเว้ย
ตัวนี้เพิ่นดึงไว้อยู่
<laughs> เล่นที่กันหนู
โอ้ย
ไปปนก็ได้ไปติดลม
เออ
หาอย่างงัวพื้นบ้านเนาะ
ผูผูออกอีกไปยังจะหน่อยหนึ่งก่อน
อ่า
ไปดมหันใจสกันก็ติดได้ก็
เนี่ย สปอนบอกสปอนมันหายได้ก่อนตัวนี้
ถือว่าสมบูรณ์ สมบูรณ์แบบ
เบี้ยแล้วนะมันกินเบิ้ง
เบิ่งในเสือบ่มีในเสือนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบื่อ
เอาให้กินเลยใช่ไหม
ไอ้เฒ่าเอ้ย
ผู้ไม่ใช่ล่ะ
ไอ้เฒ่าจ้อย มาแล้วบอกจับไก่กับจับเป็ดเฮ็ดให้สร้างกินปล่อยกันช่วยตายกินน้ำสร้าง
มันเลยเอาไปบ่เดี๋ยวเละ
สร้างใช้อีกแล้วโอ้เขาบ่เฮ็ดหยังนี่
เด้อมีกันสาด